สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม WIN LIKE AOT นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทคลิปของช่อง เอนเดอร์ นะครับ ที่มีคนกดไลค์ถึง 39 ไลค์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ โอเค และผมอยากจะดูว่าจากคนที่มันกดไลค์ 40 คน มันหายไปไหน จากแบบ 44 45 เนี่ย มันหายไปไหน ทำไมตอนนี้มันเหลือแค่ 39 ผมก็กดไลค์ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องมาว่าผมนะ ผมไม่กด dislike เขาหรอก ไอ้เกมดีว่ะ ใครมันกด dislike เพื่อนผมวะ ใครมันกด dislike เพื่อนผม กูจะฆ่ามัน ดูสิ
3,000 บาทครับผม
เอ้ย ทำไมต้องบันทึกด้วยเนี่ย ไม่เถอะ กดผิด กดผิด โอเค เนี่ย มีใครไปกด dislike เขาวะ แต่ทางที่ถูกก็คือต้องกดอันนี้ อันนี้ก็คือ แต่ส่วนอันนี้ก็คือ เดี๋ยว
พูดเรื่องให้ดีกว่า
ใครไปกด dislike เขาวะ แต่ก็เข้าใจอะนะ ว่าคลิปมันอาจจะยังไงแบบ ผมก็เข้าใจนะ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย